สวัสดีครับ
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 ครับผมมื้อนี้บ่าวโต้งพามาเอาบักยางป่าครับ ตั้งแต่บ่าวโต้งเป็นบ่าวมาก็มาเห็นบักยางต้นนี้แหละครับดกแฮงครับเป็นเหลืองๆอยู่ครับทั้งเทิง พาหลานมานะครับเนาะให้หลานมาเก็บครับบ่าวโต้งจะเป็นผู้ขึ้นครับ แต่บักยางต้นนี้สูงแฮงเด้อครับพี่น้อง มันครับเป็นเหลืองๆอยู่เนาะทั้งเทิงแม่นเบิดเด้อครับต้นทั้งเทิง สูงครับแต่บ่หมากดกแฮงเนาะครับเนาะคันขึ้นก็คุ้มอยู่ครับคันได้ลงมาหลาย ไปครับบ่าวโต้งจะ ขึ้นเด้อครับทีนี้เด้อเดี๋ยวบ่าวโต้งพาไปขึ้นต้นบักยางเนาะครับเนาะ ไปครับไป มา นี่นะครับ บรรยากาศดีครับ นี่แหละครับเครือบักยางขึ้นนี่ต้นนี้แล้วเนาะเดี๋ยวบ่าวโต้งจะขึ้นต้นนี้เนาะครับเนาะ ขึ้นไปนะครับเนาะนี่แหละครับ มาครับมา โอ้สูงสูงเด้อพี่น้องมือ จากพื้นนี่บ่แม่นต่ำๆเนาะครับพี่น้องเนาะ มาบ่าวโต้งจะให้เบิ่งครับ นี่ครับจากพื้น ขึ้นมา เบิ่งพี่น้อง หมักยางมีแต่หน่วยงามๆ หมักยางมีแต่หน่วยงามๆครับพี่น้อง อ่านี่เด้อครับ ครับหมักยางครับผม แม่นเบิดครับ เบิ่งที่ครับมา ครับบ่าวโต้งพามาเบิ่งหมักยางกันเนาะครับเนาะ
เฮ้ย
อุ้ยเหี้ยเกือบไปหัวกู
เก็บ สองครั้งเลย
กินละซันเลยโก
อ่ะทีนี้เป็นว่าอันนั้นแหละ
กินกินละซัน
มันโยนแหละไป
มันเอา
อ้า
ครับ
มันมันหลาย
ปากยาว อุ้ย
อู้
ตก
อู้ตก
ต้นใส่หัวเจ็บอยู่เด้อ
เท้าเลย ใครเหยียบอ่ะ
อยู่ถึงกกใหม่บ่ครับ อุ้ย
ดูดิ
หัวแตกครับ
หล่นมาเยอะเลย อู้แตก ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเฮ้ย
ตายตอนทับปากเก็บอ่ะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เก็บเก็บเก็บเอา
ระวังหัวเฮาก็พอ
โอ้ยยย
โอ้ยยยยลูกนั้นลูกนี้น่าจะแน่นมากเลย พาบ่
ล่วงแล้วบ่
ลงแล้วบอย เหนื่อย
เฮ้อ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  เออคือเหรียญท่ายากแท้
ไปไปเที่ยวหนาเลยเร็ว
ยังเกาะ
ไปเที่ยวหนาเลย
ท่าอยู่นี่ เหรียญท่ายากแท้ล่ะ
เนี่ยจะกินท่าซ่าน
มาได้ไงเนี่ย
อืมหักละโอ้
เหนื่อย ขอพักก่อน เก็บไว้ไว้พุ่มเก็บไว้ก็มี
คือได้กินเลยครับ พี่พี่
เฮ็ดกล่องสั้นเด้อ ไปเอาหนา
หวานครับ
แซ่บครับ
อืมหวานครับ
นี่แหละครับผลงานมื้อนี้ หมักยางได้กระตาหนึ่งครับที่จริงย่างหลายหลายเด้อครับหลายแห้งครับถ้าแม่นเอาเบิดนี่หากระตาบ่อยู่นะครับเนาะบ่าวตรงก็เอาซ้ำพอดีเนาะครับเนาะเอากระตาหนึ่ง ปล่อยไว้ให้สัตว์ป่ากินน้ำเนาะครับเนาะพวกกระแตกระรอกเนาะครับพวกว่างเนาะเอาไว้ให้สัตว์ป่ากินน้ำเนาะครับเนาะได้คืนถ้าจะเอาก็เอาได้เบิดเนาะครับเนาะแต่ว่าบ่าวตรง เลือกที่จะเอากระตาหนึ่งเนาะครับเนาะแพงไว้ให้ สัตว์ป่า ไปกินน้ำเนาะครับเนาะ นี่แหละครับหมากยางป่าบ้านเฮาครับ